เอาเด้อพอนี่ลำพอดึกมาแล้วพอเสียงแมวห้องเมาดึกมาเร็วเสียงแมวห้องเมาจุเกกหอรังขึ้นไกลขันฟังเด้อพระนาขันละกะเด้อรงหันตัวผู้นักตัวมีกุดเคียเฟียแค่ห้องโคคงคงขันละกะตกปีกตาบึมบึบพึมพือตกปีกตาบึมบึบพึมปือมาสาเธอแพ้เตือนมายำเสาตั้งเอามาตั้งห่วงตั้งไปฟักปังตักเดิมพอได้นำสวยหน้าสวยหน้าสวยเทละทุนเทถวยรถเพมากะแรงดังแป๊กมาเด้อพอกะแงนแน่นแต่ว่าเฮาหอนกลางกุมแล้วกะพังเสียนดบว่าทางสวยตกลังสวยหน้าแล้วถือทางกำบุงเซส้มสุขึ้นไปถึงเรากะไรมาตั้งพอดีมันเหยียบเมื่อกำลังสีหน้าเอาคันเราจองดึงหน่อยบ่ซากะไรเฮเราหักแกะเฮงมันตุ่มแล้วกะบุงดังตุ่มแล้วกะบุงดังตุ่มตกลงดังปิงงามดังปิงเด้อลงเด้อเด้อลงเด้อเด้อเด้อลงเด้อ มาเตยกันเถิดเธอจ๋ามาเตยกันเถิดเธอจ๋ามาเถิดควันตามาเต้นดูกะละมาสุขมาสนามาพันกุมเกลียวรำสิ่งคนเดียวให้เสียวอารมณ์เถิดกันดาราจะพาสุขสมพาร้องเอกมสุขสมหรือไทยโหเคียงกายคู่กับพี่ใจบาไรไปคนดีคอเคียงกายคู่กับพี่ใจบาไรไปคนดีก็จังมามีลำเตยมาจ่ามันเตยละมาเตยเขาใส่มีเท่าไรมีเท่าไรให้เร่งให้เด็บให้เร่งให้เร่งเข่งเต็มเขาใส่กันโน่นันลันนะบางคนฟังนินนาลันลันนะบางคนฟังนินนาดอกกะดังอาหอมอยู่กลางบ้านดอกคิกดอกจานบานย้ำนาเลงแก้มน้องแดงแดงเบ่งบานตอนไหนหอมยวนหัวใจแค่ไหนเล่า ฟังเสียงแคนสุดแสนอะไร กันเป็นเพลงไทยเราใจเริงรำอยากจูบแก็บน้องประคองสาวอยากจูบแก็บข้าวอย่าถือสาอยากจูบจอมควันเล่ฟันหาคงชื่นนูราดังฟ้าปลานีกะจังมามีลำเตยมาจ้ามาเตยละมาเตยกะใส่มีต้นใดมีเท่าไรให้เร่งให้เล็บให้เร่งให้เร่งผู้เก่งแต้มเขาสกันหอมกินจอมแต่ละสันทนบ่ได้มันเสียวในในหัวใจเด้มันเสียวในในหัวใจอายหัวใจอาย ฟังเสียงแคนสุดแสนอะไร กันเป็นเพลงไทยเราใจเริงร จากจุ่มเจ็บร้องประคองสาวจากจุ่มเจ็บข้าวแกถือสาจากจุ่มต้มควันและฟันหาผมชื่นมูราดังฟ้าปลานีจังมามีลำเตยมาจ้ามาเตยละมาเตยกะใส่มีเท่าไรมีเท่าไรให้เร่งให้เร่งบ่ให้เร่งให้เร่งผู้เก่งแต้มเข้าใส่กันหอมจิ้นจมจันจันทุนบ่ได้มันเสียวในในหัวใจเดมันเสียวในในหัวใจอายหัวใจอาย